สวัสดีค่ะ ตอนนี้เกษตรบ้านนอกกะอยู่เทิงภูหาเห็ดเด้อจ้า มาหาเห็ดเผาะ เห็ดเผาะปิดท้ายฤดูกาลเนาะจ้า มื้อนี้ก็มากันนำกัน คนละหกคนติ ได้พอได้แกงสู่คนอยู่จ้า กำลังสิย่างลงบ้านเนาะ เอาบรรยากาศเทิงภูมาให้ชมเด้อจ้า บรรยากาศร่มรื่นจ้ะ ต้นไม้เขียวขจีเลยจ้ะ ได้พอได้แกงนะจ้ะ เป็นเห็ดเผาะที่แก่แล้วเนาะ เพราะว่ามันออกโดนแล้วก็มาเก็บ เก็บไปแกง ปิดท้ายฤดูกาลเห็ดเผาะของปีนี้จ้ะ นี่ ก็ได้พอได้แกงจ้ะ ได้อีง่อมไปแกงนำ บรรยากาศบนภูเขาเด้อจ้ะ หาเห็ด ภูเขาบ้านเฮาก็สิมีเห็ดทุกชนิดเด้อจ้ะ ช่วงนี้ก็เป็นเห็ดเผาะ แต่เริ่มออก เริ่มวาย เริ่มเบิดแล้วเนาะ เพราะว่าฝนทิ้งช่วง แล้วก็จะเป็นเห็ดรวมทุกชนิดละ เห็ดละโงก เห็ดกระด้าง ซุเห็ดละจ้ะ <laughs> มานำกันหลายคน มาโลโจเจ ก็สิเป็นป่าเพ็กเด้อจ้ะ ป่าเพ็ก ฝนมัก เห็ด <laughs> มักออกนำป่าเพ็ก สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมจ้ะ ฮะ หม่องใดเมื่อกี้น่ะ มันนั่นออกอยู่ใกล้ๆ นี่เด้เนาะ เฮาไปหาไกลโพดวะ แม่นอยู่ คันนั้น มันหานำต่ำๆ สิได้อยู่ ใส่ๆ เบิ่งเห็ดแหน่ป้าเพ็ญ เบิ่งเห็ดอีกก้อน เบิ่งเห็ดอีกก้อน โอ้ สะดุด นี่ได้พอได้แกง ได้ผู้ละแกงน้อย แกงใส่หว่านหมู ใส่อีง่อมเด้อจ้ะ พอได้แกง ต้องฝนตกมาอีกพุ้นละเนาะ เห็ดรวมจังสิออกเนาะ เห็ดรวม เห็ดอันนาแล เห็ดกอ เห็ดทุกชนิดละจ้ะ อยู่บ้านเอิ้นเห็ดรวมเนาะ แบบรวมหลายชนิด สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนที่ชมอยู่จ้า กำลังกลับบ้านแล้วจ้า <laughs> มาหาเห็ด อันนี้เดินทางกลับบ้านกะไลฟ์สดให้เพื่อนๆ ได้ชมบรรยากาศเทิงภูนำกันเนาะจ้ะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นภูเด้อจ้ะ ภูหน่อไม้เนาะ ทางพุ้นน่ะ ภูสำหรับหาหน่อไม้ อันนี้เทิงภูหาเห็ดจ้ะ ย่างจนหนทางแปนอัดลาด ทางหาเห็ด ทักทายกันได้เด้อจ้ะ ให้ชมบรรยากาศ สัญญาณมีอยู่ตินี่ <laughs> แต่ละคน ฮ้อนหลาย ฮ้อนเอา ฝนบ่ตก มาเบิ่งกะต่าน้อยนะนิดเนี่ย นี่เราได้หลายอยู่ค่ะ กะต่าน้อย ตาฮักหลาย ได้เห็ดหลายเติบเด้อจ้ะ เคิ่งกะต่าน้อยพุ้นละ เห็ดเผาะ แก่แล้วก็แซ่บอยู่เด้อจ้ะ แกงแล้วมันสิกรอบๆ มันๆ เนาะ แต่ก็หย่ำ ผู้ใดแข้วบ่ดีก็หย่ำยากละ แต่มันก็เอียนกรอบดี โอ้ สะดุด บรรยากาศหาเห็ดเทิงภูจ้ะ ฮ้อนฮ้อน ลมบ่พัดมื้อนี้ เป็นป่าเพ็กเด้อจ้ะ ป่าเพ็ก ป่าโจด ต้นจิก ต้นฮาง เห็ดมักออกจ้ะ 5 นาที
มันอยู่ไสให้ตู้เบ้าหน่อยอยู่หม่องใด
ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่มารับชมนะคะ
ว่าตาบ่ดีว่าเด้
อ๋อ ตุ๊เตี้ยได้อยู่ข้างทางดอกหนึ่ง
ตาบ่ดีเลย
อย่าว่าตาบ่ดี ว่าบ่เห็นว่าซั่น
โอ้ย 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 ก้อนหินก็หลายๆ เด้อจ้ะ เบิ่งทางย่าง ปีนี้เป็นปีที่แบบเห็ดออกดีหลายนะ เห็ดออกดีคัก ได้หาเห็ดบักโดนเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ ขอจบไลฟ์ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ กดหยุดตรงใดนี่
กดหั่นละ
อันนี้มันอยู่ในยูทูบ